ขอโม้สถาบันบ้างชวนน้องๆมาเรียนที่สถาบันเพราะฝันนะครับนี่จากคนสอบติดจากเพราะฝันจริงๆนะฮะ
ชวนน้องมาเรียนเพราะฝันเยอะๆนะครับ ที่นี่อาจารย์ดีสอนดีแล้วก็มีการให้คำปรึกษาตลอด
ใช่เราไม่ได้สอนในวิชาการถูกไหม
ไม่ได้สอนวิชาการแล้วก็คอยพัฒนาศักยภาพเด็กๆตลอดเวลา
ใช่ครับโอ้โหสุดยอด
ใครมีปัญหาด้านสมาธิ มีสอน
ใช่ สุดยอดครับพูดแล้วขนลุกครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่มันมาเรียนเนี่ยไม่ได้สอนวิชาการเลยครับสอนแต่วิชาชีวิต
ใช่วิชาชีวิตล้วน
<laughs> มัน บ้ามีสอนวิชา เดี๋ยวแม่บอกเฮ้ยมาดูคลิปนี้เฮ้ยเดี๋ยวส่งเงินไปทั้งหมดเอามันไม่เรียนความรู้เลยเหรอ มีสอนครบหมดว่างั้นตอนนั้นเรามาเรียนวิชาอะไรบ้าง
โปรโมท อังกฤษ
ครบเลยอ่ะ
ครบเลย
อังกฤษฟิสิกส์เคมียกเว้นชีวะเพราะชีวะมันไม่สอน
มี ที่ยกเว้นชีวะไม่มี
แล้วก็มีคณิตก็คือฝากชีวิตเพื่อวิศวะที่นี่เลยถูกไหมครับโอเค
อันนี้ ใช่
ฝากถึงคุณครูหน่อยบังเอิญวันเนี้ยก็มาเนี่ยก็บอกคุณครูที่โรงเรียนแล้วว่าจะมาหาอาร์มนะเขาบอกเฮ้ยจริงเหรออยากไปเดี๋ยวเขาติดสอนกันหมดเพราะวันนี้วันเสาร์เนาะเขาก็สอนที่โรงเรียนกันหมด ฝากถึงที่คุณครูที่สอนทุกคนกับอาร์มหน่อยเพราะว่าทุกคนเขาคิดถึงแล้วเขาก็ดีใจฝาก การแสดงความยินดีมาให้อ่ะฝากถึงคุณครูหน่อยฮะ
ขอบคุณพี่ๆแล้วก็คุณครูทุกคนนะครับที่ช่วย support ผมแล้วก็สอนผมมาอย่างดีจนผมได้ที่เรียนที่นี่ครับ
โอเคพวกพี่ก็ยินดีด้วยจริงๆยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง แบบเหมือนแบบ ทางการเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเหมือน คืออย่างที่ทุกคนบอกเลยว่า ถ้าน้องๆหรือว่าลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็เป็นคำยินดีของครูเลยมันเป็นความสุขของครูจริงๆอันเนี้ย เข้าใจจริงๆก็วันเนี้ยวันที่มายืนมาเห็นแล้วก็รูปที่มันเปลี่ยนในไลน์ว่าก็คือใส่ชุดนักศึกษามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ส่งน้องไปบันไดอีกอันหนึ่งถึงแม้โอเคมันยังไม่ใช่ทำงานแต่มันเป็นก้าวสำคัญนะครับในการที่ก่อนไปทำงานนั่นก็คือความรู้ที่จะออกไปทำงานนั่นแหละ แล้วสุดท้ายพี่คิดว่าพี่สอนครบและพี่คิดว่าพี่สอนได้ดีกว่ามหาลัยด้วยมหาลัยไม่มีสอนวิชาชีวิตแน่นอน
ไม่มี
นะครับแต่พี่คิดว่าพี่ทำหน้าที่ครูได้ค่อนข้างครบแล้วสอนวิชาชีวิต แล้วพอเมื่อกี้คุยกันคุยเล่นกัน บอกเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างที่พี่บอกไหมบอกเป๊ะพี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเพราะจบคณะเดียวกันมันก็เลยรู้ฟีลลิ่งกันว่าเป็นแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวถ้ามีเดี๋ยวถ้าโอกาสฝนไม่ตกนะจะไปเที่ยวเราไปดูกันต่อว่าจะไปเที่ยวไหนนะโอเค